สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงบ้านราชนะครับ วันนี้นะครับหมอแตงก็ เสร็จจากภารกิจ ที่คน เสร็จจากภารกิจที่คนสั่งของกันเข้ามาที่คนป่วยที่สั่งของกันเข้ามาเรียบร้อยก็ ไปส่งของ ส่งของแล้วก็มีโอกาสก็แวะเข้าป่าบ้าง เพราะว่าบางช่วงบางตอนเราก็ไม่ได้ค่อยค่อยได้เข้าเท่าไหร่นัก วันนี้นะครับ สำหรับผู้หญิงก็จะมีปัญหากันมากโทรมาเรื่องเกี่ยวกับมดลูก มดลูกเป็นอะไรมดลูกหย่อนมดลูกไม่เข้าอู่ คือไม่ได้อยู่ไฟพวกนี้นะครับก็จะมีปัญหาตามมา เรื่องของมดลูก อันนี้หมอแตงจะพามารู้จักกับต้นไม้ที่เอาไปทำยารักษามดลูก พอคนที่ไม่ได้อยู่ไฟพวกนี้ก็จะป่วยอรอดแดดนะครับ ป่วยด้วยโรค ที่ไม่มีสาเหตุหรอกไปตรวจก็ไม่เจอแต่ว่ามันเป็นอยู่ในตัวของของเขานั่นเองนะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเลือดตกหมกช้ำก็ได้ หรือไม่ก็มดลูกไม่เข้าอู่การไหลเวียนของเลือดก็ไหลเวียนได้ไม่สะดวก ไหลเวียนได้ไม่ดีก็เกิดการเจ็บป่วยนะครับคนเราเนี่ย ทีนี้วันนี้ก็เดินมาตรงนี้ก็มาเจอ ต้นหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู ว่าเป็นต้นอะไรนะครับ มันคล้ายกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบักพีพวน นี่ กินหลายๆคล้ายกัน อันนี้ไม่มีกลิ่นฉุน แสดงว่าเป็นต้นนมควาย นมควายเคยลงไปแล้วนะครับ นมควายนี่จะแก้พวกต่อมลูกหมากโต ใครที่มีต้นแบบนี้ก็ไปต้มกิน เราเดินมา ก็จะมาเจอแต่ตอนนี้เจอแต่ต้นเล็กๆ อ่านี่ นี่ครับ ถ้าเป็นใบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเมื่อกี้นี่ ใบเล็กเถาเหมือนกัน เถาเหมือนกันนี่ เดี๋ยวที่อื่นเขาก็จะเรียกว่านมแมว แต่นมแมวอันนี้นี่คือเป็นเถาใหญ่ แต่ว่าบางคนบางเจ้านะครับเขาก็จะเรียกว่าข่าหด เพราะอะไรเพราะเอาตัวนี้แหละไปต้มกินแล้วมดลูกเข้าอู่ได้ดีขึ้น ก็เรียกว่าข่าหด เอาส่วนไหน ก็เอาส่วนเปลือก แต่นี่เป็นเถาเล็กนะครับถ้าเถาใหญ่เนี่ยเขาก็จะเอาเปลือกตรงนี้แหละเปลือกต้นนี่นี่นี่ ลอกเอาอย่างนี้นะครับ เป็นแผ่นใหญ่ๆหนาๆเพราะว่าเถาเขาใหญ่ แต่ตัวนี้เราหาเถาใหญ่ไม่ได้แล้วก็เอาตัวนี้แหละ หลังใบก็เขียว หน้าใบก็ สากนะครับ เหมือนกระดาษทรายยาวเท่าฝ่ามือยาวกว่าฝ่ามืออีก ตัวนี้แหละเรียกว่า นมแมวเขาก็เรียก ตีนตั้งเขาก็เอื้อนภาษาอีสานนะครับ แล้วก็ข่าหด เขาก็ ว่ากันนะครับ เพราะอะไรก็อย่างที่บอกกินแล้วมันหดกระชับได้ดี หญิงสาวที่ยังไม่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 มีลูกก็ยิ่งกินแล้วก็ยิ่งฟิตนะครับไอ้ตัวนี้ แต่ถ้าพวกที่ มีลูกแล้ว ก็กินมันก็หดตัวก็ทำให้กระชับได้เหมือนกัน แล้วก็ ดูแล้วลักษณะอย่างนี้ชัดเจนนะครับ พอรู้แล้วเราก็ไปทำ วิธีทำทำยังไงก็ไป ทาเกาเปลือกให้ได้สัก ประมาณสักครึ่งกำมือ ครึ่งกำมือแล้วก็ไปต้ม แล้วตัวนี้จะฝาดฝาดเผ็ด อ่า ฝาดเผ็ดก็จะออกขมนิดๆนะครับทีนี้พอกินเข้าไปแล้ว มันก็จะช่วยขับลม ทำให้ถ่ายได้ดี ขับเลือดขับลมขับถ่ายด้วย เขาก็นิยมเอาไปใช้ส่วนอื่นๆโอ้ประโยชน์ของเขานี่มากมาย เราไปทำยาขับลมก็ได้เอาไปทำยา แก้พวกมะเร็งก็ยังได้ตัวนี้นะครับจะต้องไปเข้ากับยาตัวอื่นต้มในน้ำนะครับต้มในน้ำ ครึ่งกะครึ่งกำมือ ต้มน้ำครึ่งลิตรนะครับแล้วก็กินเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้ว ก่อนอาหารนะครับ ใครที่ไม่เคยต้มยาก็ ลองดูค้นหาดูว่าวิธีต้มยาเขาทำยังไงก็คือเอาตัวยานี้ลงไปในหม้อนะครับแล้วก็เอามือกดไว้แล้วก็เติมน้ำเหมือนเราหุงข้าว เอาน้ำแค่ท่วมหลังมือเรา นะครับอันนี้คือวิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาน้ำครึ่งลิตรเลยกับไอ้นี่ครึ่งกำมือแล้วก็ ใช้เอาไปต้มกินนะครับ ต้มแค่เดือด เดือดประมาณไหนแค่เดือดก็คือเรายกขึ้นตั้งเตา แล้วก็จุดแก๊สหรือตั้งไฟ พอมันเดือด อ่าสัก ห้านาทีก็พอแล้วเราก็มากินนะครับส่วนที่ใช้ก็ใช้ได้ทั้งสดทั้งแห้ง นะครับคนที่รีบด่วนอย่างเช่นสมมติว่าปวดอยู่ตอนนี้ จะต้องรอให้ยาแห้งก่อนตายก่อนนะครับ ทีนี้ก็ใช้ได้ทั้งสดทั้งแห้ง ถ้าเราไอ้พวกที่เราไปเก็บไว้แห้งนี่เพราะว่าจะใช้เยอะใช้นาน ไม่ต้องมาเก็บบ่อยนะครับแต่ถ้ามีสดอยู่แล้วนี่ใช้ได้เลยเหมือนกันผู้ใดกินแล้วใส่แล้ว มีประโยชน์ก็บอกต่อกัน กินแล้วไก่ถือหวานถือยาให้ช่วงให้เช้าด้วยพี่น้อง